สวัสดีค่ะ อีสานสิมาบอกเด้อค่ะ ปวดหัวเข่า ปวดหัวเข่าเนาะค่ะ หัวเข่าบวม เหยียดก็ยากเนาะค่ะ งอเข่าก็ยากเนาะค่ะเนาะ สิลุกจั่งซี้ก็ต้องลุกสี่ขาเนาะจ้ะ แล้วก็เวลาย่างจั่งซี้ก็อ่อน ยกบ่ขึ้น ยกขาบ่ขึ้น หมดแรงเนาะค่ะ อีสานมีประสบการณ์ 26 ปีเนาะค่ะ จุดนี้ จุดอีสานสิบอกนี่ 20 ปีจั่งเห็นเด้อค่ะ บ่ได้บีบได้คั้น หม่องที่เขาพาเป็นนี่ คือเขาเป็นกระดูกทับเส้น เฮ็ดให้เฮาปวดร้าวไปเบิด อีสานมีประสบการณ์ มีคนมาหัวเข่ามาจับ 26 ปีแล้วค่ะ เลยมาบอกได้ว่าพวกกระดูกทับเส้นหรือหมอนรองกระดูกเส้นพลิก คันเฮาบ่กดออก มันสิเป็นเข่าบวม ขาอ่อนแรงชาเด้อจ้ะ มันจะชา นี่ล่ะจ้ะ เบิ่งอีสานสิยกตัวอย่างให้เบิ่งเด้อจ้ะ เอาจุดนี้เด้อจ้ะ เบิ่งจุด จุดนี้หมายถึงว่า สิแก้ขายั่งยาก นี่จุดนี้ ยามเฮาเท้าลงไปจั่งซี้ เขาจะอ่อน บ่มีกำลังขึ้นมาจั่งซี้เนาะจ้ะ จุดนี้ ตรงนี้เด้อค่ะ กดเบิ่งให้คนเจ็บเข่าเบิ่งอีสานเด้อจ้ะ กด กด กดนี่จ้ะ คันผู้ใดบ่เจ็บนี่ บ่แป๊บ อย่ากดเด้อจ้ะ ท่านต้องเป็นอยู่จุดอื่น จุดนี้สำหรับคนแป๊บเด้อค่ะ คันแป๊บจั่งกดเด้อค่ะนี่ กดลงไปบ่มีผลข้างเคียงดอกค่ะ การกดนี่เป็นหยังจั่งสิเซาได้เนาะ เซาได้ อีสานกดมา 26 ปีแล้วจ้ะนี่ เฉพาะจุด จุดน้อยๆนี่มีพิษไปเบิด ขานี่จ้ะนี่ คือเขาทับกัน เลือดลมไปบ่ได้ มันตีพิษ ขายกบ่ขึ้น ขาอ่อนแรงเด้อค่ะ จุดน้อยๆนี่ จุดน้อยๆแต่แก้ได้หมดเด้อค่ะ มันสิรวมกันเลย เพราะว่าเลือดลมวิ่งบ่ได้ มันเป็นพิษ นี่ค่ะ กดลงไป บ่มีผลข้างเคียงจ้ะ กดส่ำเฮาทนได้ล่ะ อย่างงัด การกดนี่เอาปลายจิกลงเด้อจ้ะ จิกลงจั่งซี้ คันผู้ใดบ่เจ็บ อย่ากดเด้อจ้ะ ท่านบ่ได้เป็นจุดนี้เด้อค่ะ กดลงไป อธิบายการกดนี่ยังสิเซา เส้นเขาสิขดจั่งซี้เด้อจ้ะนี่ การกดนี่เส้นจะเหยียดออกจั่งซี้ อธิบายเนาะจ้ะ อธิบายฟัง เลือดก็วิ่งได้สะดวก อันที่ทับกันจ้ะนี่ กดนี่ กดลงไปนี่ เส้นจะเด่นออกจากกระดูก การกดนี่เส้นจะเด่นออกจากกระดูก เลือดลมสิวิ่งได้ เฮาสิขามีแรงเลย ทันทีเลยจ้ะ พอกดแล้วย่างเบิ่งเลยจ้ะ ขาสิมีกำลังเด้อค่ะนี่ กดประมาณ 10 นาที ย่างเบิ่งเลยจ้ะ เฮาสิเปลี่ยนไปเลย ขายกได้เบา บ่อ่อนเด้อจ้ะ กดตามอีสานเบิ่งเด้อจ้ะ คันไผบ่มี MV2 นี่ก็เบิ่งให้มันครบ MV8 เด้อค่ะ ท่านสิหาย เอากดเด้อจ้ะ กดแล้วก็ย่างเบิ่ง คันหายแล้วก็กดไลค์กดแชร์บอกหมู่ต่อไปเด้อจ้ะ ผู้ใดที่เจ็บขาปวดหัวเข่าเพิ่นสิได้ฮู้จัก สวัสดีจ้า